ชีวิตที่คุณจะได้ พบได้เจอในปีใหม่นี้ก็ตามตั้งแต่นี้นะคะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปในปีใหม่นี้เลยนะ คุณได้ตั้งเป้าหมายของคุณแล้ว และ คุณก็เตรียมพร้อมค่ะ เตรียมพร้อมมากๆ เพื่อให้เป้าหมายที่คุณตั้งไว้บรรลุ ความสำเร็จนะคะ และจะบอกให้ เป้าหมายของคุณก็ จะบรรลุแบบฉับไวเลยเห็นไหมคะ พุ่งทะยานเลยค่ะ เพราะคุณตั้งมั่น ตั้งใจ คุณแน่วแน่ มากๆ ต่อให้จะมีใครก็ตามที่จะ มาขวาง มากีดกั้น เพื่อให้เป้าหมายคุณไม่ประสบความสำเร็จ คุณไม่ยอมค่ะ คุณไม่ยอมแน่นอน คุณจะทำเป้าหมายของคุณได้สำเร็จ